สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับช่อง FirstLady หมอฟัน mutation นะคะ ก็สำหรับคลิปที่ผ่านมาหมอก็สอนเกี่ยวกับการแปรงฟันเดินไข้จัดฟันแล้ว แล้วก็จะมีคลิปที่สอนเกี่ยวกับการใช้ไหมขัดฟันก็คือหมอจะสอนการใช้เป็น floss threader หรือว่าห่วงนำไหมนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็จะมาต่อกันที่การใช้แปรงซอกฟันค่ะ อันนี้ก็คือ นางแบบของเราอันนี้นะคะแล้วก็ส่วนอันนี้นี่ก็คือแปรงซอกฟันแต่ละสีก็จะบ่งบอกถึงขนาดนะคะเรามาดูกันเลยค่ะสำหรับแปรงซอกฟันก็จะมีแต่ละ ยี่ห้อมันก็จะแตกต่างกันไปจะเป็นอย่างนี้ ก็คือแต่ละสีจะมีขนาดที่แตกต่างกันนะส่วนใหญ่ตอนที่หมอสอนคนไข้ส่วนใหญ่ก็ คนไข้มักจะใช้เป็นสีเหลืองกับสีฟ้าเนี่ยแหละคือตอนแรกก็คือสวมอย่างนี้เวลาใช้ก็คือถอดออกมาแล้วก็สวมด้านใต้ก็จะเป็นแบบนี้แปรงซอกฟันอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้ ถูข้างๆก็ได้อย่างนี้นะถูข้างๆเนี่ย ถูข้างๆแปรงซอกฟันเวลาใช้คือถูข้างๆอย่างนี้ เนี่ย จะถูด้านบนด้วยก็ได้ แล้วก็ ถูข้างๆเนี่ย 1 2 3 4 5ถูด้านบนด้วยก็ได้ ข้างล่างก็ สอดเข้าไปแล้วก็ถู ก็คือถูเป็นไปได้ก็คือทุกซี่เลย นะ นี่ เวลาทำเนี่ยหมอจะไล่คือตั้งแต่ใช้อันดับหนึ่งก็คือหมอใช้เป็นแปรงซอกฟันก่อน นะ หลังจากนั้นก็ค่อยมาตามด้วย ใช้เป็นไหมขัดฟัน หลังจากนั้นก็มาใช้เป็นตัวนี้ เนี่ยอันที่สองหมอก็จะใช้เป็นตัวไหมขัดฟันกับ floss threader หรือว่าห่วงนำไหมก็คือใช้คู่นี้ อันดับที่สาม หมอถึงมาใช้เป็น แปรงสีฟัน นะอันดับ3หมอใช้แปรงสีฟัน แล้วก็อันดับ4หมอจะใช้เป็นตัวนี้ ก็คือแปรงกระจุกครบ4อย่างนี้ก็คือสะอาดมากมากเลยนะแล้วก็ คือใช้เวลาหน่อยอะสักประมาณครึ่งชั่วโมงแปรงฟันอะประมาณครึ่งชั่วโมงสำหรับคนไข้จัดฟัน ก็สำหรับใครนะคะที่จัดฟันแล้วเนี่ยไม่อยากจะมีฟันผุแล้วก็เหงือกอักเสบนะคะยังไงก็พยายามใช้อุปกรณ์ตามที่หมอแนะนำไปนะคะ4ขั้นตอนก็คืออันดับแรกก็คือให้ใช้เป็นแบบ แปรงซอกฟันก่อน แล้วอันดับที่ 2 ก็คือให้ใช้เป็นไหมขัดฟันนะคะ 3 ก็คือแปรงฟันแล้วก็ 4 ก็คือใช้เป็นแปรงกระจุก ก็ยังไงก็พยายามใส่ใจแล้วก็ให้เวลากับการดูแลสุขภาพฟันนะคะ ก็จะได้ พอจัดฟันเสร็จก็จะได้สวยครบเลยนะคะสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปหมอดีก็สามารถกดไลค์แล้วก็ถ้าเป็นประโยชน์นะคะ อยากจะแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆหรือว่าครอบครัวนะคะ ยังไงก็กดแชร์ต่อได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามคลิปดีๆจากหมอนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพยังไงก็ให้กด subscribe ไว้นะคะ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่หมอจะนำเสนอให้นะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ